มิชลินมาเข้าร่วมงาน BOI สองพันสิบเอ็ด นะครับ ทางมิชลินเนี่ยอยากจะแสดงให้ผู้บริโภคเห็นว่า ยางเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ง่ายนะครับ มาเยี่ยมชมบูธมิชลินจะได้เจอสาม จะมาดูสามเรื่องก็ได้ เรื่องแรกคือ มา discover ว่ายางเนี่ยยางรถยนต์เนี่ยทำมาจากยางพาราแต่ยางพาราอย่างเดียวไม่พอต้องมีส่วนผสมอีกตั้งสองร้อยชนิดนะครับมาผสมกันออกมายางที่มีคุณภาพ ค่อนข้างจะสูง และก็พิสูจน์ได้ยังไง พิสูจน์ด้วยในการสัมผัสเลยในการใช้ simulator นะครับมาเบรกเลยว่ารู้ว่ายางมิชลินเนี่ยเบรกและหยุดก่อน ระยะที่พอสมควร หรือยางมิชลินจะประหยัดน้ำมันยังไง ทางเราจะอธิบายให้ ผู้ชมเนี่ยเห็นเลยว่ายางมิชลินเนี่ยจะประหยัด น้ำมันได้พอสมควรหลังจากนั้น ความปลอดภัยเนี่ยหรือ safety เนี่ยเป็นระดับหนึ่งของมิชลินแล้ว วิธีที่เห็นเนี่ยต้องมาชมความหลักต้องดูว่าใต้ท้องเนี่ยรถเนี่ยตอนรถวิ่งบนถนนเนี่ย จะเห็นทันทีว่ายางเนี่ยระบายน้ำออกมาเป็นไง แล้วก็สร้างอุโมงค์อุโมงค์น้ำมืดนะ เดินมาอยู่ใต้ท้องรถยนต์เลย และได้ชมได้ว่ายางมิชลินเนี่ยจะระบายน้ำออกไปได้ไงทำให้ยางเนี่ยสัมผัสกับพื้น แน่นและก็ไม่อ่าและปลอดภัยพอสมควรนะครับ ต่อนนั้นมาเราเนี่ยจะนำยางสองประเภทที่ไม่เคยชม หรือไม่เคยนำมาประเทศไทยเลย ยางแรกเนี่ยเป็นยาง รถสำรวจ พระจันทร์ นะรถรถดาวพระจันทร์พระจันทร์เนี่ยเป็นพัฒนากับนาซามา ยี่สิบ ปีแล้ว รุ่นสุดท้ายแล้วก็มาโชว์ที่บูธมิชลินตัวนี้นะครับ อันที่สองคือเราเรียกว่า Active Wheel เป็นยางที่วิ่งด้วยตัวเองยางตัวนี้จะมีมอเตอร์เล็ก มีเบรก มีโช้คในตัวเอง อยากให้ผู้ชมเนี่ยเข้ามาดูว่าการพัฒนาของมิชลินเนี่ยไปไกลถึงไหนแล้ว จากโดนัทสีดำๆเนี่ยเป็น โดนัทวิ่งบนโลกพระจันทร์ นะครับ ขอเชิญให้ทุกคนมาเยี่ยมชมช่วง BOI ระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีนี้